เอาไปเอาไป โอ้ยเราโดนหนีแล้ว อ้าวนาโนเอาเร็วสวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
นาโนจะไปไหนเนี่ยแต่งตัวสวยมากเลยโอ้โนไปห้องพักเลยเหรอโอ้สวยจังเลยใส่สีพิงค์เลยเหรอ เดี๋ยวเดินทางกันนะ เดินทางปลอดภัยนะ โอเคกลับบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
นาโนมาถึงที่พักแล้วเหรอไหนพานาโนพาไปชมที่พักหน่อยเร็วที่พักของนาโนตรงไหนมีอะไรบ้าง หืม มีเตียงด้วยเหรอ มีเตียงกี่อันล่ะหืม
หนึ่ง สอง
โอ้เตียงมีสองเนาะสบายไหม
ไป
นอนสบายไหมนิ่มไหม นุ่มไหม
ดุ่ม
นุ่มมากเลยนะโอ้โห แล้วไปดูอะไรมีอะไรอีกข้างหลัง ข้างหลังมีอะไรบ้างอ่ะ หืม มีอะไรมีตู้เย็นด้วย โอ้
แล้ว
มีอะไร
ก็มีห้องน้ำมันมีดึงด้วยนะ
มีห้องน้ำด้วยโอ้ โอ้มีกระจกด้วยเหรอ
แล้วก็มีของเด็กด้วยนะ
ไหน
นี่
โอ้มีสบู่ของเด็กด้วย
ใส่เอลซ่า
ใส่เอลซ่าเหรอ
แล้วก็เอาไว้ตากผ้า
อ๋อมีที่ตากผ้าด้วย
แล้วก็มีชักโครก
โครกได้แผ่นไหนที่อาบน้ำอ่ะ ตรงไหนอาบน้ำ ตรงนี้อาบน้ำเหรอ โอเค โอ้โหที่พักนาโนสบายจัง นาโนนอนไหนเนี่ย
มันจะนานตรง
นอนตรงนั้นเหรอ เอาไหนดึงดูดิ ดึงได้ไหม เออดึงได้เลย ว้าวว้าวว้าว สวยจังเลยนาโนใส่ชุดสีพิงค์เลยเหรอ นาโนนอนตรงนั้นเหรอ ไหนลองนอนดูสิ นอนตรงนั้นนอนตรงนั้นเหรอใช่เหรอ นอนตรงไหนอ่ะไหนนอนเนี่ย
แต่
เดี๋ยวตอนไปเล่นน้ำทะเลเหรอไหนทะเลอ่ะตรงนู้นเหรอ
ตอนนั้น
ไปชี้ตรงไหนทะเลตรงนู้นเหรอ โอ้ทะเลอยู่ตรงนู้นนะ
ตรงนั้นมันคือสระน้ำ
สระน้ำด้วยนะ เดี๋ยวก็ไปเล่นนะ แป๊บหนึ่งนะ แต่เสื้อสวยจังเลยจ้ะเสื้อสีเขียวเลยเหรอฮะ เสื้อสีเขียวเลยเหรอตอนน้อยอ่ะ ไหนดูดิมีปลาดาวตรงนี้ด้วยเหรอ ฮะ มีปลาดาวด้วยเหรอสวยจัง น่าดูพี่ว่ายน้ำด้วยเหรอ
น่ารักจังเลย
เอ้ยระวังลื่นนะ เจ้ โอเคไหม ไหนลองว่ายน้ำดูดิ ลองว่ายน้ำเร็ว นี่เห็นตูดนาโนด้วยนะ เอ้ยเราว่ายน้ำเร็ว เอ้ยโอ้ย
ว้าว ได้เยอะกันใช่ไหม
เย่เลยเลย ลองว่ายมาที่พ่อดู ว่ายมาเลยโอเคมือพายแบบนี้สองข้างเลย แล้วก็สาวตีโอเคมือสบายเห็นไหมมาได้เห็นไหม เห็นไหมแล้วก็หยุดโอเคเห็นไหมแล้วก็ยืนขึ้นได้ เห็นไหมแบบนี้ไหม เราทำถูกต้องแล้วเห็นไหม เอาเร็วแบบนั้นแหละโอเคถูกต้องเลยโอ้เต็มหน้าเลย โนตีเต็มหน้าพ่อเลยอะ โนเต็มหน้าเลย ลูกบอลเอาไป <laughs> ดูพี่ทำเสียไหม มาไป โยนเล่นกับพี่แล้ว โยนเล่นกับพี่เลยเนี่ยพี่ปาแล้วเนี่ยปาใส่พี่แล้ว ปาใส่พี่เลยโอ้ โดนหัวเลย <laughs> บ้าบ้าเอา อันนั้นปาหัวพ่อเปิม โดนหัวเพื่อนเลยอ่ะ ปาที่ตัวแรกดีปาที่ตัว ปาที่ ไม่เจ็บลูกบอลเอง เนี่ยปาแล้วปาที่ตัวล่ะ
ไปนู่นแล้ว
ปาที่ตัวพอ ไม่ปาเบาๆนะ เร็วไปเร็ว เอาดูดูเอา โน เอาไปเอาไป โอ้ยโนหนีแล้ว โนมาเร็ว
โตมาแล้ว
โนโนช่วยพ่อก่อนพ่อโดนลุมแล้วไปเร็ว พ่อโดนลุมแล้วไป นี่ ไปปามาเอาไป เอาไป
ว้าว
เอาไปนะโน โอ้ย
ลูกนี้แข็งแน่นอน
อันนั้นลูกเก่งนะเจ็บนะลูกนั้นอ่ะ ลูกนั้นเจ็บนะลูกนี้เจ็บแน่ เรามาช่วยพ่อแล้วเนี่ยพี่ปาไม่หยุดเลย โนมาเร็วเนี่ยช่วยเร็วช่วยเร็ว โน โนเร็ว จับได้แล้ว โนจับได้
ระเบิดตูม
โนจับเลย เร็วไปเร็ว จะไปดึงเดี๋ยวรั่วนะเนาะ เอาไป ฮัลโหลไปฮัลโหลโดนตาแล้ว ฮัลโหลโดนตาหัวแล้ว ฮัลโหลโดนตาหัวแล้ว
ปัง อะไร
โดนตาหัวแล้ว
ปัง
ป้า
นี่หรือว่าหัวนี่หรือว่าหัว ปังปัง
เอาไป เอาไปเอาไปเอาไป โนจับแล้วโนจับพี่เลย โนจับเลยเหรอ โนจับเลย มาเร็ว จับ โนจับมาเร็วดึงมาเร็ว
โอ้โอ้
โนดึงมา เอาเร็วเอาบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว โอ้ย เอาบ๊ายบายก่อน
บายบาย
บ๊ายบาย
กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจบเลยจบเลยจบเลย